หลายต่อหลายคนก็เลยเอ๊ะแล้วเมื่อไหร่ซิงเกิลที่สองจะมาสักทีนะคะเราไปอัปเดตจากหนุ่มคนนี้กันค่ะโต๋ Saksit ค่ะ
ค่ะ
ซิงเกิลใหม่ตอนนี้นะครับหลังจากเพลงแรกที่ออกไปแล้วเนี่ยชื่อเพลงว่ากักใช่ไหมครับทุกคนก็ต้องถามว่าเฮ้ยแล้วกักอะไรจริงหรือเปล่ากับชีวิตจริงหรือเปล่าครับคุณไปฟังเพลงที่สองเองนะครับเพลงซิงเกิลที่สองเพิ่งออกมานะครับเพลงนี้เป็นเพลงที่ผมชอบที่สุดในอัลบั้มชุดนี้นะครับเพลงนี้ชื่อว่าโลกที่มีเธอครับผมเพลงนี้พูดถึงการที่เรามีใครสักคนอยู่บนโลกเนี่ยครับผมเรารู้สึกว่าเออโลกมันดีเพราะว่ามีเธอคนนี้นี่เองครับผม
แสดงว่าสถานะความรักของเราก็ชัดเจนมากขึ้น
ครับผมผมก็ก็ฟังในเพลงเอาครับผมทุกอย่างทุกอย่างมันอยู่ในเพลงอยู่แล้วครับผมฟังเพลงเอา
ให้ไบร์ท
มีคนพูดนะครับจริงนะครับ ก็ไปฟังในเพลงเอาแล้วกันครับผมเพราะว่าทุกเพลงมันคือคำตอบทุกอย่างและและในเพลงเองมันก็แบบมีคำตอบอะไรของมันเองคือคุณไปฟังแล้วคุณ คิดเอาเองแล้วกันนะครับมันก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ผมชอบมากและผมคิดว่าน่าจะเหมาะกับหลายๆคนที่ จริงๆแล้วเหมาะกับชีวิตทุกคนนะครับผมเพราะว่าเพลงนี้มอบไปกับคนเหล่านั้นเนี่ยที่ทำให้ชีวิตของพวกคุณเนี่ยรู้สึกว่าทุกๆวันเนี่ยโลกมันสวยงามครับผม
อ่านะคะได้คำตอบกันแล้วนะคะซิงเกิลที่สองของหนุ่มโต Saksit นะคะก็ปล่อยออกมาแล้วนะคะในเพลงที่มีชื่อว่าโลกที่มีเธอนั่นเองแล้วก็พี่ๆนักข่าวก็แอบถามเรื่องหัวใจไปด้วยเลยหนุ่มโตบอกว่าไปฟังเอาในเนื้อหาเพลงนั่นเองความรักตอนนี้เป็นอย่างนั้นเลยนะคะคุณผู้ชมหาฟังกันได้แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ